สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ไปตลาดใต้มานะคะ ตลาดใต้พิษณุโลกค่ะนะคะเพื่อนๆ เอ่ออันนี้ก็คือปลาแนมนะคะเพื่อนๆ น่ากินมากๆนะคะ ถุงละสิบบาทค่ะเพื่อนๆ ขายไม่แพงเนาะซื้อมาสองถุง เจ้านี้ก็ทำอร่อยเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มีปลาตั้งโกไว้กินกับกาแฟค่ะเพื่อนๆปลาตั้งโกเจ้านี้อร่อยนะคะ ตลาดใต้นะคะ เวลาซื้อนะคะ ต้องต่อคิว ต้องมีบัตรคิวด้วยนะคะเพื่อนๆ มาดูนะคะปลาตั้งโกเขา ทำไมถึงขายดีนะคะ ของเขานี้แบบว่า พอเย็นแล้วนะคะ ของเขาไม่เหนียวอะค่ะ ก็ยังกรอบนะคะ ใช้ได้อร่อยค่ะเพื่อนๆ จะมีรสชาติออกหวานนิดๆนะคะ คือชอบทานแบบนี้อะค่ะนะคะ แล้วก็ได้ถั่วมาเนาะ อันนี้จะเป็นถั่วที่ชอบมากเลยนะคะ เนาะเม็ดใหญ่โตมากเลยนะคะเพื่อนๆ ถุงนี้สี่สิบบาทนะคะ ก็ตามราคาพอเหมาะพอควรนะคะ แล้วก็ได้เค้กอีกหนึ่งนะคะ <laughs> เอาไว้กินกาแฟเนาะนะคะ ไปตลาดทั้งทีก็ซื้อไว้เลยนะคะ กินสักสองสามมื้อเนาะ เราก็จะไม่ต้องไปตลาดบ่อยนะคะ เช้านี้ก็ได้มาเท่านี้ค่ะเพื่อนๆ ส่วนกับข้าวนี้ไม่ได้ซื้อ เพราะว่า ที่บ้านก็มีกับข้าวอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองกินดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ กินให้เพื่อนๆดูนะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ นะคะปลาแนมลองกินดู อือหืออร่อยเพื่อนๆ สุดยอด พริกเม็ดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ อร่อย มากๆ อือหือ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ แต่ใบนี้กินไม่เป็นนะเพื่อนๆ อืม อันนี้รู้สึกจะเหม็นคาว อร่อยค่ะเพื่อนๆ คน หากินได้ยากมากนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องห่อหรอก กินแบบนี้เลยเพื่อนๆ ง่ายๆ อือหือ ห่อละสิบบาทถูกมากเลย อันนี้มันจะเหม็นคาวเนาะ ไม่รู้สิกินไม่เป็น ปิวกระจายเลย <laughs> เพื่อนๆมาดูถั่วลิสงเขาเม็ดโตไหม น่ากินนะคะเพื่อนๆดูสิ อือหือ กินให้เพื่อนๆดู เม็ดใหญ่มากเลย เนี่ยค่ะ เนื้อแน่นๆ
เราก็ใส่
ถั่วเกษตรค่ะเพื่อนๆ คือ คนต้มเนี่ยเข้าใจต้มนะคะเพื่อนๆ นิ่มพอดีเค็มพอดีเลย อันนี้อาจจะแฟบหน่อย <laughs> มันก็ต้องมีบ้างนะ ตลาดใต้นะคะเพื่อนๆ พิษณุโลก มีเจ้าหนึ่งขาย ข้าวเหนียวสังขยานะคะ อร่อยมาก เพื่อนๆอยู่ตรง ถ้าเราเราถ้าเข้ามาจากทางด้านศาลนะคะ เดินตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ อยู่ อยู่ในตึกเนาะ แต่ว่าไม่ถึง ไม่ถึงกับอยู่ในตึกหรอก ทางทางเข้าตึกเลยเพื่อนๆ เจ๊ เจ๊นั้นขายอร่อยนะคะ เพื่อนๆ ตลาดใต้ก็จะมี ก๋วยจั๊บ นะคะ ก๋วยจั๊บเจ้านั้นก็อร่อย แต่อยู่ขายอยู่ในตึกนะเพื่อนๆ อร่อยมากเพื่อนๆดูสิเนื้ออุ้ยเม็ดโตๆเลยนะคะ สุดยอดมากๆ เนาะค่ะ ปลาต้องโกเดี๋ยวไว้กินกับกาแฟเนาะ ทานกาแฟกันค่ะเพื่อนๆ ปาท่องโก๋เจ้านี้อร่อยมาก ยี่สิบบาทได้แค่ห้าตัวเองนะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ อืม อร่อยจังเลย สำคัญคือไม่แข็ง นะคะ ไม่แข็ง นะคะ กรอบๆเลยเพื่อนๆ ไม่ได้กินบ่อยนะคะ นานๆจะซื้อสักทีนะคะ เพื่อนๆ กินบ่อยก็ไม่ไหวมันค่ะ มีตัวเล็กกรอบๆมาให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจ ทำคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ